โอ้สุดยอดครับ นี่มาลองรถครับผม มาแล้วมาแล้ว โอ้โหสุดยอด ไปต่อครับไปต่อ <laughs> เกือบสวย โอ้โหเกือบชนแล้วครับเมื่อกี้ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอด ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองใหม่ฮะลองใหม่ บอหลุดฮะบอหลุด ปิดไฟน้ำเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนจะได้เข็นฮะเหมือนจะเข็น
ซื้อเอาก็ได้ โอ้ยสุกติดบ่เนาะ
เหมือนจะได้เข็น